มันมาหรือยังวะ
ผู้สื่อข่าวของเราว่าอย่างไร
หลังจาก
ติดตามกันครับ
ตอนไหนก็ไม่รู้ ฉันวิ่งหนีมา
ว่าเซตหลังมามันก็จะมีการเสีย
ที่นี่
มีเซตหนึ่งที่หลุดไปเลย
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเซตนั้นแต่เราก็สามารถกลับมา
ที่รู้ๆไอ้นั่นมันตามมาแล้ว
สลับกันไปเพื่อให้แบบว่า
ฉันกินแก
มันน่าจะเริ่มมาแล้ว นั่นไงมันมาแล้ว
ใช่ปีนี้ก็ให้หลาย
เข้ามาใกล้แล้ว อย่างนี้ต้อง ปิดประตู ไม่ฉันแพ้มัน โอเคเปิด มันยังรอดอยู่ว่าไม่ถ้าเข้ามา
ไม่รอด ไม่รอด เฮ้ย ฟังก่อนเถอะเฮีย
ไม่พวกเราจะต้องเสือต่อไป
ซ้ายขึ้นขวาก็แม่โดนเตะขาแล้ว เสียทรงไปเล็กน้อย โอ้ มีเล่นไปเรื่อยเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้นี่น่าจะมี
ติด
ดูแล้วนะครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้เยอะจริงๆครับโอ้เห็นชัดเลยว่า
มันจะฝากไว้ก่อนเถอะทำไม สู้ต่อดิ ไม่ ไม่ ฉันแพ้มัน ไม่ต้องห่วงฉันตกไป อืมฝากไว้ก่อนเถอะคราวหน้ามาเจอกันใหม่ โล่งใจ